ตรงมาเลยเราโปมามึงเรามาจะรวมกัน
พี่เอากลุ่มใหญ่มาเลยเอากลุ่มใหญ่มาเลยพี่เอากลุ่มใหญ่มาเลยเราเคลียร์แล้ว พี่คุณเอากลุ่มใหญ่มาเลย เราเล่น
อย่าเพิ่งช่วยคนในคุกอยู่แป๊บนึง
มาช่วยหน่อยสามคันสามคันเอาได้เอาได้
ช่วย
รวมกูมารวมกู
ช่วยคนในคุกกันอยู่อะ
คุกก่อนนะเว้ย
ก๊อตหนีกลุ่มใหญ่มันมาจากเมืองบอสก๊อตหนีกลุ่มใหญ่มาจากเมืองบอสหกคัน
หนีก่อนหนีก่อนพวกกูต้อง
กูต้องทิ้งไอ้ตีฟนะถ้างั้นน่ะ
พี่คุณพี่เคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยเลยพี่ให้มันเป็นเซตกลุ่มใหญ่เคลียร์เลย
เออ
ไม่ตอนแรกนึกว่ากลุ่มใหญ่เคลียร์แล้ว
เดี๋ยวให้พี่ก๊อตถอยเดี๋ยวให้พี่ก๊อตถอยพี่
ประมาณ2 คันนะตอนนี้หน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปรแค่2 คัน
ตามไปแค่สองนะพี่โค้ชตามพี่โค้ชตามไปแค่สองเลยสองคันเองสองคันเลยสองคันโดดๆเลยมันตามไปอ่ะ
ตอนนี้เพื่อนเรามานะเอาป่ะมึงจะเอามึงจะ
ให้อยู่กล้วยให้อยู่กล้วยให้อยู่กล้วยให้อยู่
ไหม คนนึงอ่ะ
มึงฟังกูกูกำลังถึงเลเบลเก่าที่มีคาสิโน
พี่บินออกมาแล้วพี่บินออกมาแล้วพี่บิน
สองสามคนเลยมันคาตีนไอ้สัตว์ ได้มันคาตีนมันคาตีนมันคาตีนสองคนเพื่อนเราอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหนตอนนี้
อยู่จี
ไม่คาตีนอ่ะตรงนั้นเนาะ
เพื่อนเราโดนคาตีน
อยู่จีอยู่จีอยู่จีผมอยู่จีผม
เกียร์นอกเมืองมีคัน
ต้องล็อกกลุ่มใหญ่อ่ะต้องล็อกกลุ่มใหญ่เสร็จอ่ะ
เดินแป๊บนึงกูกำลังเคลียร์คนอยู่
เออเดี๋ยวรอกลุ่มใหญ่เสร็จรอกลุ่มใหญ่เสร็จพี่
เคลียร์เร็วกว่านี้ได้ไหมฮัลโหล
อยู่เลเวล 2.0 เนี่ยกำลัง
อยู่ใน 2.0 มาเลยพี่
คือกูอ่ะกำลังจะลากไป2.0ให้
มา
ลากมาเลยมึงลากมาเลย
รู้เรื่อง
อยู่ 2.0
โอ้มันอะโอซีอยู่นี่ประมาณเฮ้ยเยอะอยู่อ่ะ10 คนอ่ะ
กูที่บ้านนากาหน่อยมารับกูหน่อยไปพาวรถ มาคนเดียวมาคนเดียวมึงมาเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกูกำลังไป
นากามึงขับมาเลยวิ่งไปตามถนนอยู่
หน้าสอนอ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 
กองกลุ่มใหญ่เตรียมตัวหน่อยพี่
หน้าสอนอเฮ้ยมึงพร้อมกันยังอ่ะฮัลโหล
อยู่ 2.0 มึงมาเลยรอกันหมดแล้ว
ลากมานานมากปั๊มโจปั๊มโจปั๊มโจ
กันนะพี่ต้องเล่นพื้น
ต้องมึง
ได้ปะ
ต้อง
ออกมาได้ปะออกมาได้ปะ
มึง ไม่ได้มันไม่มีรถกัน
มันไม่มีรถพี่ต้องเล่นพื้นต้องเล่นพื้นต้องยิงตก
มีใครเลยเหรอสัก3 คันน่ะสัก2-3 คันเนี่ย
ผมมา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 
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วก๊อต
สภามึงขับมาทางบ้านนากาถนนดินอ่ะ
ไอ้ตัวละ
เฮ้ยพี่ตำรวจเอ้ยตำรวจเอามาด้วยเนี่ยพี่บินที่มันคาตีนไว้อ่ะพี่บิน
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกูซ่อมกูเจ็บ
ตำรวจเอามานะตำรวจเอามานะ
คาเมโลคาเมโลกูตามอยู่ปั๊มโจหลังปั๊มโจคาเมโลหลังปั๊มโจ
มึงเอาคะแนนให้รอดมึงเอาคะแนนให้ได้มึงเอาคะแนนให้ได้
อาบาขวาขวาขวาตรงริมน้
ยักเลยอ่ะ แทงไปเปแทงไปเปแทงไปคนนึง
คุณปาตัวเองเดียว
แตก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 
ล้ม
ลงล่วงล่วงเล่นหน่อย
เอาให้ไหวเอาให้ไหวเดี๋ยวผมสเกลให้เฮ้ยไม่ครับเป็นทีมเพื่อนเราสองคนเออเอ้ยพี่เซตามอยู่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
จีเก่าจีเดิมจีเดิม
พี่
มีแค่สี่คันมีแค่สี่คัน
ไฟใหญ่ไฟหรือยังไฟใหญ่ ไปหรือยัง
มันหลุดมาตัวสองตัวพี่เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ได้เลยเว้ยเฮ้ยพี่บิน เฮ้ยพี่จอร์จีดิเร็วเร็วเร็วมันคาตีอยู่สองคนเลยคันเดียวพี่จอร์จีหน่อย
พี่เดี๋ยวกูตามไป
ตีเร็ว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 กลุ่มใหญ่มาหน่อย
ไปจีไปจีไปจีรถว่างคันนึงรถว่าง
เร็ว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  กลุ่มใหญ่มานะกลุ่มใหญ่มานะกลุ่มใหญ่มานะเออเล่นได้มามามาเร็วเร็วกลุ่มใหญ่เจอกลุ่มใหญ่มาได้อยู่
มาจีนี่ไอ้กาจี
ร่วงหนึ่ง ผมร่วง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 
ล่วงอีก
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ไอ้ติ๊บอยู่ในมือมันนะเว้ย
พี่ทันพี่ทันพี่ทันพี่มาแล้ว
ให้ตายเลยหลัก
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไอ้แปดอยู่ข้างหลังไอ้แปดอยู่
ใหญ่ไปรอนึง
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงกดให้หน่อยยิงกดให้หน่อย
ไอ้ออยแปดไอ้ออยแปดหน่อยออยแปดหน่อยกดวอลแล้ว
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ที่ตรงเลวอลมาตรงที่วอลมาตรงที่จี
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพวกเรามาแล้วกลุ่มใหญ่มาแล้ว
เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้
เร็วกว่านี้
มาตรง
เออมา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 ดิสัตว์มาดิมาเหมือนกันเฮีย มึงมาดิพูดเฮียอะไรสัตว์
อย่าให้เขาเรียกไปน้องน้องเลิฟกูยิงอยู่
ตายควาย
ชุบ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 
เสียงดังหน่อยสัตว์
เฮียอะไร
ไม่ดัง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 พูดปกติไม่ดังไม่ดังพูดปกติ
ตายอ่ะเพื่อนมึงตายอ่ะเพื่อนมึงตาย
ชุบแล้วครับชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบมันชุบไม่ได้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบอยู่ ใจเย็นใจเย็น
ตายสัตว์
มึงก็ใจเย็นดิ
มึงก็บอกดิสัตว์มึงบอกดิ วิ่งไปไหนอะไอ้เหี้ยวิ่งหนีไปไหน
มันเสียงดังทำไมล่ะ
กะโหลกกะโหลกไอ้ควายเฮียกากูกากูเฮียกากูดิสัตว์
คุยกันไม่ได้หรอ
กากูดิสัตว์
ค่อยๆคุยกัน
มาหน่อย
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันเราตีกันเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
โอ้มึงก็ไปถามแก๊งมึงตีกันเรื่องอะไรไอ้เฮีย
ใจเย็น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 
ไอ้ลูกเพื่อนเราเบาเลือดดำ
ตายควาย เฮียไปถามแก๊งมึงดิโง่ตีเรื่องอะไรอ่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงเห็นปะ
เล่นดีเล่นดี
ไปถามแก๊งมึงดิโง่ตีเรื่องอะไรไอ้ควาย
กราบตีกูดิสัตว์
ตายควาย
มึงถอยหลังวันนี้ตอนสักทีอ่ะโจโจ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตัวนึงเอาดิยิงหน่อยยิงหน่อยตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านเซตรงบ้านเซ
ยิงไว้ยิงไว้ไอ้สองตัวเอง
จงกับมัน ทำเฮียอะไรสัตว์ โง่ จงจงถอยจง
ค่อยเล่นคุยกันเด็กให้เด็กให้
มีใครรู้ว่าซีโร่นั่งกับใครอ่ะ
โอ้สวยพูดไปเลยไปเลยไปเลยอย่ามึงชันอย่ามึงชัน
ใครขับพอร์ตซีโร่อยู่อ่ะ
เฮ้ยปล่อยศพปล่อยศพมึงอย่าอุ้มศพมึงอย่าอุ้มศพมึงอย่าอุ้มศพฟังกูตำรวจจะเข้ามึงปล่อยศพปล่อยศพไว้ก่อนปล่อยศพไว้ก่อนปล่อยศพไว้ก่อน
จะเตะมันลงไปให้พี่เตะลงไปแล้วกระพริบมา
เอาออกได้มันเอาศพออกได้เพื่อนมัน
ไอ้ยเล่นมีดได้ป่ะเล่นมีดได้ป่ะ
ได้พี่ได้ได้
เออเล่นมีดเหรอตัวมันหายวะ
ไหนไอสัตว์มันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เตรียมเข้าไป
โอ้เฮียโดนล็อก
เฮ้ยพี่โทพี่โทพี่โทปล่อยศพปล่อยศพก่อนได้ปล่อยศพก่อนไปไม่ปล่อยศพก่อนได้ไปศพก่อนได้ถ้าเราไม่อุ้มอ่ะพี่ถ้าเราไม่อุ้มเขาไม่นี่
ตำรวจมันวุ่นกับเคสมันมีคนห่อขับเข้ามาตรงนี้
ใครอ่ะ
มันมีคนห่อขับเข้ามาตรงนี้
มีด้วยเหรอวะคนห่อมีคนห่อแล้วเหรอ
แต่เราปล่อย
ไปศพไปก่อนไปศพ
ไปใครมีศพที่ไปก่อน
ถ้าออกได้ออกนะถ้าได้ออกถ้าออกได้ออก
เจอพวกเราเซอร์ไพรส์ไอ้สัตว์เฮียเจอพวกเราเซอร์ไพรส์
ตัดของก่อนได้พี่ตัดของก่อน
ตำรวจออกมาให้ มันกำลังตามกูอยู่กูยังไม่ได้ห่อ
เฮียนี่เหวอ
เฮ้ยระวังนะถือศพใครอ่ะ
ไม่รู้ใครไม่รู้
อ๋อไม่พี่ไปเลย